สวัสดีครับวันนี้ร้านอัฑฒกรพันธุ์ไม้มา แนะนำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นการ เพาะพันธุ์ต้นกล้ายางนานะครับ วันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ เตรียมเมล็ดพันธุ์นะครับ เพื่อที่จะไปชำลงถุงนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการหลังจากที่เรา แช่ เมล็ดพันธุ์นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็เอามาหมกในลักษณะอย่างที่เห็นนะครับ ขอกล้องนะครับ ในขั้นตอนนี้จะใช้เวลาเผื่อๆไว้ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ตามสภาพอากาศและก็การรดน้ำเมื่อแช่ไว้ประมาณ 1 อาทิตย์รากของเขาก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับ เราก็มาคัดแยก นี่ครับรากนี่ครับกล้องเห็นไหมครับ นี่ครับมันก็จะออกมาเมื่อได้ในลักษณะอย่างนี้มันก็จะง่ายต่อการนำไปชำลงในถุง วิธีการชำก็เอาไม้จิ้มแล้วก็เสียบลงไปในลักษณะนอนในลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่เราเตรียมถุงพันเสร็จแล้ว ข้อเสียของเมล็ดยางนานะครับ มันจะออกไม่เท่ากันนะครับ มันจะออกไม่พร้อมกัน เราก็ต้องคอยมาคัดช่วงเช้าๆนะครับ คัดช่วงเช้าๆก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เรารีแลกซ์ไปช่วงเช้าๆนะครับ เป็นกิจกรรมสำหรับ ก็ยังไงฝากติดตาม ร้านอัฑฒกรพันธุ์ไม้ แล้วก็ถ้าใครสนใจต้นกล้ายางนาก็ เบอร์มือถือและเบอร์ไลน์หรือทัก inbox ได้เลยนะครับในเพจของเราเพจร้านอัฑฒกรพันธุ์ไม้ สวัสดีครับ